ไลฟ์ขายเครื่องสำอางยังไงให้ขายดี สวัสดีค่ะ ฝนฝนคุณแม่สายไอที วันนี้นะคะฝนฝนก็มีเทคนิคการไลฟ์ขายเครื่องสำอางยังไงให้ขายดีมาบอกให้ฟังค่ะ จริงๆ วิธีนี้สามารถปรับไปขายอย่างอื่นได้นะคะ แต่ขอยกเคสของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาขายลิปสติก 5 นาทีได้ถึง 15,000 แท่งมาเล่าให้ฟังเลยค่ะ เขาทำได้ยังไงก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ เขาคนนี้คือหลีเจียฉีอายุ 28 ปี หรือใครๆก็รู้จักเขาในนาม Lipstick King ค่ะ เขาเคยเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางของ L'Oreal มาก่อนค่ะ แล้วเขาก็มาไลฟ์สดขายเครื่องสำอางเป็นอาชีพเสริม ช่วง 2-3 เดือนแรกที่เขามาไลฟ์เขาโดนคอมเมนต์ทางลบเยอะมากค่ะ หาว่าเป็นผู้ชายแต่จะมาขายเครื่องสำอางเนี่ยนะ เขาแทบจะถอดใจเลิกเลยค่ะ จนหัวหน้างานเขาบอกว่าให้ลองต่ออีก 3 วัน ถ้า 3 วันไม่ดีขึ้นค่อยเลิกทำ และเขาก็ลองอยู่อย่างนั้นค่ะ ลองมาเรื่อยๆ จากอาชีพเสริมตอนนี้เป็นอาชีพหลักที่ทำรายได้ให้เขาเป็นร้อยล้านแล้วค่ะ และตอนนี้เขาก็ยังเป็น KOL ผู้นำทางด้านเครื่องสำอางของสาวๆด้วยนะคะ KOL ฝนฝนเคยอธิบายไปแล้วนะคะ ความดังเนี่ยน้องๆอินฟลูเอนเซอร์เลยค่ะเขาไลฟ์ขายของครั้งหนึ่งจะมีคนเข้ามาดูเขาถึง 36 ล้านคน ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมนะ ประชากรจีนเนี่ยมีเป็นพันล้าน 36 ล้านคนที่เข้ามาดูก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนปี 2018 เขาเป็นผู้ชายที่ทำสถิติขายลิปสติก 5 นาที 15,000 แท่ง และสถิติใหม่ของเขาก็คือแค่ 30 วินาทีก็ขายหมดแล้วค่ะ ยังไม่ทันจะพูดเลยอะขายหมดแล้ว เขาขายลิปสติกของ YSL เนี่ยแหละค่ะ และเขายังเคยไลฟ์สดแข่งขายลิปสติกกับแจ็คหม่าด้วยนะคะ ในเวลา 10 นาที แจ็คหม่าขายไปได้ 10 แท่ง ส่วนตัวเขาขายไปได้เท่าไหร่รู้ไหมคะ เขาขายไปได้ถึง 1,000 แท่งเลยค่ะ เพื่อนๆอยากรู้เทคนิคการขายของเขาแล้วใช่ไหมคะ เทคนิคการขายของเขาก็คือเขาจะแนะนำตัวเองสั้นๆ ด้วยท่าทีที่มั่นใจ และเขายังกระตุ้นลูกค้าด้วยว่าของมันต้องมีคุณทาสีนี้ปากคุณจะสวยเหมือนเจ้าหญิง โอ้ my god ปากของคุณช่างเหมือนงานศิลปะเหลือเกิน ฟังดูเป็นคำพูดที่เวอร์เกินจริงใช่ไหมคะ แต่นี่แหละค่ะลูกค้าชอบ กดซื้อกันใหญ่เลย และเขาจะจบประโยคด้วยว่า โอ้ my god 好好喝เนาะถ้าแปลเป็นไทยก็คือ โอ้ my god ซื้อเลยซื้อเลย ฟังจบแล้วเป็นไงคะ กดซื้อแทบไม่ทันเลยค่ะ และเขาก็ยังมีการทดลองให้ดูด้วยนะคะ เขาจะทาไปที่ปากของตัวเอง ที่แขนเต็มแขนไปหมดเลยค่ะ เขาเคยทาลิปสติกลงไปที่ปากของเขาสูงสุดถึง 380 แท่ง และนี่เลยค่ะ ของมันต้องมีเซรั่มโคเอไนเจล่าเซรั่มที่บำรุงผิวหน้าอย่างล้ำลึกทำจาก Black Seed Oil สารสกัดธรรมชาติ 100% นำเข้าจากเยอรมันด้วยนะคะ หลังจากที่ฝนฝนได้ทดลองใช้ 1 เดือนเนี่ย ผิวหน้าดีขึ้นเลยค่ะ เป็นเซรั่มที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆเนื้อบางเบา ซึมหน้าได้ดีมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ เป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบาน้ำใสๆแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆได้ลองตัวนี้ผิวหน้าจะอิ่มน้ำกระชับรูขุมขน สิวแห้งไว ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ใครผิวขาดน้ำนะ ใช้ตัวนี้ดีเลย ที่สำคัญคือไม่พอใจยินดีคืนเงินด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการขายของเขาต่อกันค่ะ ด้วยความที่หลายๆคนคิดว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาจะแนะนำผลิตภัณฑ์ได้ดีจริงหรอ เขาเลยให้เหตุผลว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ขายเครื่องสำอางจะลองลิปสติกได้ไม่เกิน 3 แท่ง เพราะกลัวปากจะพัง แต่เขาสามารถลองได้ถึง 380 แท่งเลยค่ะ เพราะเขาไม่กลัวปากพัง และเครื่องสำอางที่เขาเอามาขายแต่ละตัวนะคะ เขาจะลองกับผิวหน้าของเขาจริงๆเลยค่ะ เขาไม่กลัวหน้าพังและไม่กลัวปากพังด้วยค่ะ เขาจะใช้เวลาในการขายเครื่องสำอางตัวละ 5 นาทีค่ะ ขายแค่ 5 นาทีแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางที่รอให้เขารีวิวเนี่ยมีเยอะมากค่ะ และเขายังไลฟ์ขายของทุกวันด้วยนะคะ ขนาดวันที่เขาป่วยเขายังไลฟ์เลยค่ะ เขาให้เหตุผลว่าถ้าวันไหนที่เขาหยุดลูกค้าเขาจะหายอย่างแน่นอน และเรามาดูอุปกรณ์ในการไลฟ์ของเขานะคะ เขาใช้มือถือกับไฟลิงในการไลฟ์ค่ะ ยอดขายเป็นร้อยล้านขนาดนี้ยังใช้มือถือไลฟ์อยู่เลยนะคะ แต่ถึงจะเป็นมือถือก็ไม่ใช่มือถืออะไรจะไลฟ์ได้นะคะ ถ้าให้ฝนฝนแนะนำอยากจะให้เพื่อนๆลงทุนกับมือถือที่เราจะใช้ทำงานนะคะ ถ้ามือถือดีๆราคากลางๆขึ้นไป จะทำให้เพื่อนๆทำงานง่ายขึ้นค่ะ จะได้ไม่ต้องเจออุปสรรคและปัญหาในการทำงาน และเรายังสามารถเอามาตัดต่อเป็นวิดีโอได้อย่างสบายๆด้วยนะคะ ที่สำคัญคือถ้ามือถือดีๆ จะทำให้หน้าเราสวยภาพเราชัดค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เสียงดีขึ้นก็ต่อไมค์นอกเข้าไปค่ะ ถ้าให้ฝนฝนแนะนำไมค์ถูกและดีก็เป็นไมค์โบย่าเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคการขายของลีเจอชีนะคะ เขาเป็นผู้ชายนะคะ แต่ตอนนี้เขาเป็นกูรูความงามไปแล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นว่ายังไง คอมเมนต์บอกฝนฝนหน่อยนะ ฝนฝนก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ฝนฝนคุณแม่สายไอทีไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ